สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอย่างเป็นทางการนะครับ กับคุณซันจอมยุ่ง วันนี้เราก็มาเหมือนเดิม อ่ะ เหมือนเดิมคือ ก็คือเราได้เยลลี่ลูกตา ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะดูไปแล้วนะฮะว่า อ่า คนอื่นเขากินเยลลี่ลูกตาอย่างนั้น เยลลี่ลูกตาอย่างนี้ แต่ในความที่ว่าเราเคยทำเยลลี่ลูกตาออกมาแล้ว ซึ่งมันเป็นของปลอมเว้ย แต่ตอนนี้เราได้เจอของจริงทุกคน คือแบบเราได้สั่งมาสี่ลูก สี่ลูกด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูว่าเขาได้ของจริงมาหรือเปล่า คือตอนนั้นน่ะ เราต้องพูดก่อนว่าเราอ่ะสั่งเยลลี่ลูกตามา ซึ่งมันสองร้อยหรือสามร้อยกว่านี่แหละอ่ะ แล้วมันเป็นของปลอม มันไม่มีไส้อ่ะทุกคน ทุกคนเข้าใจปะคือเยลลี่ของจริงอ่ะเขาจะมีไส้แล้วมันจะเปรี้ยวๆใช่ปะแต่ในความมันนั้นอ่ะ ไม่มีไส้เลยสักนิดนะฮะทุกคนก็เลยคือแบบเฮ้ยของแท้หรือเปล่าวะหรือว่าเราไม่แบบยังไง ก็เลยคิดว่าสั่งมาใหม่ ก็คือ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเขาการันตีว่าของแท้นะฮะทุกคนก็เลยแบบอุ๊ยสั่งมาลองกินดูเห็นทุกคนบอกว่าอร่อย เราก็เลยคิดว่าเออลองลองน่าจะลอง เดี๋ยวขออนุญาตแกะพัสดุสักครู่นะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้แกะพัสดุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าน้องมีอะไรในนี้บ้างนะคะทุกคนก็จะมีถึงถึงคือมีอันนี้กั้นก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะมีอะไร คือยังไม่เคยว่าอันเนี้ยมันอยู่ราคาร้อยกว่าบาท คือมันจะได้อะไรบ้างหรือว่ามันมีแค่นี้ แต่ว่าสั่งเยลลี่ลูกตามาสี่ลูก คือสี่ลูกนี่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นแบบไหนมานะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอดูก่อน เปิดเข้าไปก็จะมีซองอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็แผ่นกันกระแทกนะคะทุกคน อุ้ยเจอแล้ว มาแบบนี้เลยเหรอ คือนางมาแบบนี้อะทุกคน มีอาจจะให้ดูนะคะ มีเยลลี่ มีเยลลี่อะไรไม่รู้สีชมพู แล้วก็เยลลี่รูปโลก แล้วก็เยลลี่ลูกตานะคะทุกคน ก็คือแบบเฮ้ยนางมาเป็นห่อแต่ครบสี่ลูกนะคะทุกคนดู ครบสี่ลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกครบนะ ทุกคนมาบายบุญบาป แล้วก็รอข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 อแกะออกมาดู อ่ะ นี่คือราคาร้อยกว่าบาท แล้วได้มาทั้งหมด กี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูก แปดลูกแล้วได้ลูกตามาด้วยอ่ะแล้วเรามาลุ้นกันว่าลูกตาตัวเนี้ยคือมันเป็นของแท้ไหมเนี่ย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  เออเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมดู อืมข้างในมีไส้ มีไส้ทุกคน เปรี้ยวๆ เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเกิน <laughs> มันเปรี้ยวเกินอ่ะทุกคน คือในความที่ว่ามันเป็นรูๆนี่คือมันมันอาจจะเป็นฟองที่เขาแบบว่า อ่าปั๊มออกมานะฮะทุกคนเดี๋ยวขอดูล่างๆก่อน ข้างล่างก็เป็นฟองแต่ว่ามันหยุ่ยมากเลยอ่ะดูดิ แต่ความเปรี้ยวนี่ กินขาดจริงๆเนาะ เปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวเกินทุกคน โอ้ยเปรี้ยวเออคือจะบอกก่อนนะฮะ มันเปรี้ยวเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวหวานๆนะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเหมือนกินน้ำมะนาว แล้วมันจะมีกลิ่นอ่าสตรอเบอรี่นิดนึงนะฮะ ก็อร่อยนะทุกคนเดี๋ยวขอ อันสีเขียวลูกตาสีเขียวละ เขาบอกว่าให้กัดกัดตรงเนี้ยแล้วมันจะดังตับ แล้วขออนุญาตกัดกัน แตกแล้วว้า ไม่ใช่แค่แตกธรรมดานะไส้แตกด้วย <laughs> ว้าว ไส้แตกค่ะทุกคน
Nope.
อืม รส เปรี้ยว อร่อยหวาน แล้วไอตัวไอตัวลูกตาสีอ่ะ สีเนี้ย สีเนี้ย สีขาวๆอ่ะอร่อยหวาน แล้วมันไปตัดเปรี้ยวพอดี คือมันลงตัว อร่อยเลย มาเยลเยลลี่ตัวนี้ต่อไปนะฮะ เยลลี่เอ่อ สีชมพู น่าจะเป็นลูกพีชป่ะ มันมีลูกพีชอยู่ตรงเนี้ย เห็นป่ะ เนี่ยเป็นลูกพีช ขออนุญาตแกะชิมเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตแกะแล้วกัน อืมรอบนี้แตกข้างในอืม เฮ้ยอันนี้หวานว่ะ หวานอันนี้หวานเลย ออกมาหวานมาก อุ้ยหวาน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  หวานเกินอันเนี้ยอร่อยเลยอ่ะ กลิ่นคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์ เอ้ย คล้ายๆลูกพีชดิ กลิ่นมิ้นท์ <laughs> กลิ่นมิ้นท์คล้ายกลิ่นมิ้นท์ คิดได้ไงวะ <laughs> อ่ามันคล้ายๆกลิ่นลูกพีช เหมือนกินยาง อืม กลิ่นคล้ายๆพอเคี้ยวแล้วอ่ะ ความหอมจะไปคล้ายกับดอกบัว ดอกบัว มันเป็นกลิ่นแบบ แปลกๆ มาอันต่อไปนะครับ แต่รูปโลกน่าจะเป็นของปลอมมาทุกคนเพราะรอบที่แล้วที่เราเจอก็แบบนี้เลย แต่มันก็แข็ง เหมือนกินยางมะตอย ผสมกับ ลูกอม มันจะคล้ายๆกลิ่นลูกอมอันนี้ กลิ่นลูกอมโอเล่ คล้ายๆกลิ่นลูกอมโอเล่ ใช่ ถ้าว่าไม่ใช่เลนเยลลี่นี่เป็นลูกอมเหมือนกับหมากฝรั่งอะ หมากฝรั่งของไมมิน ไม่ใช่ไมมิน ไมมินลูกอมปะ ลูกอมนะหนูไมมินอะ บ้าบอ มันเป็นเหมือนกับหมากฝรั่งของไอ้ เดนทีน <laughs> เยลลี่ลูกตานะฮะซึ่ง เราได้ของแท้มาแล้ว แล้วเราก็กินไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคนะมันโอเคมากๆแล้วก็ไอเยลลี่ตัว ลูกพีชเนี่ย รู้สึกว่าจะหวานหวานจนเลี่ยนเลี่ยนเกินไปอ่ะมันเลี่ยนแบบมันเลี่ยนมากอ่ะมันหวานมากแล้วเลี่ยนมากลองไปหาซื้อใน Lazada ไม่งั้นก็ของ Shopee ดูลูกของลูกพีชนะที่ใครอยากจะกินก็ลองไปหาซื้อของลูกพีชตัวนี้มาดูว่ามันรสชาติเป็นเหมือนกันไหมแล้วก็คอมเมนต์มาดูว่ามันรสชาติต่างกันไหมคือของเรามันจะออกหวานๆไม่มีคำว่าเปรี้ยวเนาะหวานเลยแล้วมันก็หอม เหมือนกลิ่นดอกบัว <laughs> แล้วก็อันต่อไปก็คือรูปโลกนะฮะรูปโลกนี้ต้องบอกก่อนว่ามามันอาจจะเป็นของปลอมเพราะว่าปกติถ้ากินของเยลลี่รูปโลกเนี่ย มันจะเหมือนเยลลี่ลูกตาถ้าเยลลี่ลูกตามันก็จะมีไส้ใช่ไหมแต่เยลลี่รูปโลกไม่มีไส้นะคะทุกคนแล้วมันกินออกมาแล้วแบบ มันเหมือนกับกลิ่นมิ้นท์อ่ะอืม กลิ่นคล้ายๆลูกอมโอเล่เลยนะตัวเนี้ยใช่เหมือนเป๊ะเลยก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไปคลิปหน้านะฮะทุกคนก็ ฝากกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บ